ควานใหม่นะคะนี่
โอ
จะพาช้างน้อยไปอาบน้ำนะคะ
้ อาเบล
จะพาอาบสำเร็จ จะไปไหนครับมิ่ง จะไปเล่นกับพี่ดาวเหรอ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ มาดูค่ะ ควานใหม่นะคะนี่
โอ
จะพาช้างน้อยไปอาบน้ำนะคะ
้ อาเบล
จะพาอาบสำเร็จไหมนะคะ
มาพี่มาพี่มาทางพี่ มามามา เบียนมา มา มาเออ เอา
ต้องมัดไว้ค่ะยันมิ่งหนีเวลาอาบน้ำ
กล้วยรอกล้วยรอไว้ กล้วยรอไว้ควันเอากล้วยรอไว้กล้วยรอสั่งไว้เออ รอไว้ดีรอไว้ดี
ครับก่อนไปครับก่อน
ควานอีหยังหัวคือฟูแท้
รอไว้รอไว้ รอดีเออนั่นละ พี่แม่มันรอทั้งผมพี่แม่
มาทั้งผีแม่มิ่งมันจะคอยโฮมไปยืนตากแดด
มาทั้งพี่แม่ เอา
กลัวน้ำแต่ว่าชอบเล่นน้ำ
เอา ก่อนได้เออว่าเป็นหยัง ไม่ได้จับกี่ตุ้ม
โอ้โห ลมลมลม อู้ลมลมลม ลมอะไรเอ่ย
รอไว้รอไว้รอไว้
<laughs> มิ่งห่าวเด้อมิ่งห่าวเด้อลมเย็นนี่หุ่น อู้ลมอะไร
เก็บกิน เออคนไหน
ฝุ่น ท่าประจำครับ กินน้ำปุ๊บ ออกปั๊บ
นี่แหละ
ท่าประจำผมเองครับ
อาบน้ำแล้วตัวแห้งใช่ไหมแต่งชุดนั้น
สิตัวแห้งบ่จังไหนก็เดี๋ยวมิ่งสิไปคุกก็ไปอุ้ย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  เดี๋ยวมิ่งสิไปอันคุกก็อันช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
โอ้โห คนป้อนป้อนอย่างเดียวเลย
เปลี่ยนหมองก่อนเปลี่ยนหมองก่อน
พุ่น ใส่บ่ได้ดอกพวนว้ายฟองมาไกลเลยมิ่ง
เอา
ได้แล้วได้ผ้าโพกหัวแล้วมิ่ง ไปแล้วไปแล้ว ให้แม่เบิ่งกัน ให้แม่เบิ่งกัน เอามาให้แม่เบิ่งเนี่ยมิ่ง สิไปทางไหนนั่นเอา แม่ว่าสิไปไสมิ่ง โอ้คุณตามาหับผลไม้กับคุณตาบ่ โอ้ยโอ้ย แม่มาแบ่งคุณแม่เลยมิ่ง
ดักดัก
<laughs> มิ่งบอกมิ่งมิ่งมาก่อนได้ก่อน <laughs> ตามตามตามคุณตาคุณตาครับคุณน่ะคุณน่ะ <laughs>
กินก้อนไหนก้อนวะ ดักเลย
โอ้โห โอ้โห
เอา กินก้อนไหนก้อน
เพื่อน อย่างเท่เลยครับ ลายอะไรนั่นใส่ผ้าโพกหัวลายอะไร
เป็นไง ไล่ ปากกระจุบ
ฮะ
ปากจุบ รูปปากไหมปากแบบจุบจุบ ดีนะ ไป กินแล้วกินแล้ว
โอ้เหลือชิ้นสุดท้ายชิ้นสุดท้าย สุดท้ายแฟนอ๋อยังไม่เหลือยังไม่หมดนะคะ
เบอร์จ่อยคุณแมวจ่อย
<laughs> มิ่งบอกสุดท้ายแฟนสวย
เอาแล้วไปแล้วไปแล้ว
นั่นแล้ว <laughs> ไปแล้วตาไปแล้วเด้อ
ตามไปแล้ว
ควันเอาให้อยู่เด้อควัน
เอาควรเอาอยู่บ่เนาะนี่ บ่มี
<laughs> มิ่งเหยียบรองเท้า
เบิ่งควรเฮ้ย ระวังเด้อ
เอาให้อยู่เด้ออย่าให้มิ่งไปเด้ออันเด้อควันเด้อ
เอาไปแล้วจับบ่อยู่แล้ว
<laughs>
เหยียบไปเลยนะ
จะไปไหนครับมิ่ง จะไปเล่นกับพี่ดาวเหรอ ตามคุณตาไปแล้วมิ่ง พุ่นน่ะพุ่นน่ะ <laughs>
ได้ตีกว่า
ไปบ่ไปบ่เออว่าไป
ไป ไปแล้ว
เฮ้ย
เอานั่งลง นั่งลงดิ
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงมึงบอกนั่งลงมึงเอาสั่งมึงเอากล้วยคอหัวหน่อยเอากล้วยคอหัวเราบอกนั่งลงมาสิ เอา
นั่งลงนั่งลง
คอหัวหน่อย
นั่งลงนั่งลง
เออ
พับเพียบมิ่งพับเพียบ
ไปเพียบ บ่เลยวะ
เอ้าหมองนี่มิ่งก็เป็นขนแดงๆว่ะมิ่ง
ไหน
เนี่ยขนแดงๆ
สั่งแม่งหมดวะสั่งฝรั่ง ขนมาท่านเกียร์
เป็นขนแดงๆ
ถอย
โอ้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 
โอ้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 
เราออกจากตรงนี้ได้ไหม
รุนแรง
ถอย ไป สต็อปไปไป
มาหาแม่นะลูก คือได้ใส่อันผ้าโพกหัวรอแท้ลูกแม่ว่า
มาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่
มาพี่มาพี่
พูดอะสร้างเป็นห้อง
ไปเลยไปเลยไปอ้วนเล่น
ยินบ่ แล่นแล่นแล่นเร็วๆให้น้องมิ่งแล่นให้น้องมิ่งแล่นเร็ว
อ้วนเล่น อ้วน เล่น
แล่นบ่ออกน้องวิ่งเดินไอ้วิ่งไม่ออกเลยนะคะ ได้แต่เดินแบบ ขออีกครับ ขออีกครับ
โอ้ว้าวหมดแล้ว
ควันยังหัวฟูแท้
เวทีเนาะซื่อๆเนาะ
<laughs>
พี่แม่มาเขาห่มพี่แม่ กวนแม่ โอ้ ติดใจได้วะติดใจได้
หุ่นคล้ายๆกันเนาะควันก็ได้
เบิดแล้วมาสั่นมา กล้วยเบิดแล้วมาสั่น เดี๋ยวเราจะลองให้มิ่งแบบ อยู่ห่างแม่มึง มีอาการแบบไหนเด้อ โอ้ยเจ็บตัว เอา เดี๋ยวให้ควรไม่เอาชุดมาแต่งรอให้ โอ้เสียงยังคือจมกี่ตมมันสิ เอา
ขั้น
เอาถู
ขั้นหนาแรง ขั้นหน้าแรงค่ะ
ถู ถู แบบนี้ อาบน้ำแต่งตัวหล่อเรียบร้อย เอา หมุนแล้ว นั่งลงนี่ นั่งลง นั่งลงนี่ นั่งลง
สิเฮ็ด
ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับลากันแล้วครับสวัสดีครับ